เราขอคั่นรายการนี้ด้วยข่าวด่วนประจำวัน เรากำลังค้นพบสาเหตุที่ทำให้รถติดทั่วกรุงแล้ว นั่นก็คือไอ้หนึ่งกับไอ้เปียกได้วิ่งไล่จับกันที่มหาลัยประสานมิตร กติกาก็มีอยู่ว่า การวิ่งไล่จับเนี่ยจะต้องมีคนวิ่งแล้วคนหนี ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะถูกเรียกว่าผู้ล่า และเหยื่อเมื่อเหยื่อถูกผู้ล่าจับได้เหยื่อก็จะกลายเป็นผู้ล่าและผู้ล่าก็จะกลายเป็นเหยื่ออีกครั้ง นี่แหละครับ ทฤษฎีกฎการล่าของชาลส์ดาร์วินถ้ามีข่าวคราวเพิ่มเติมเข้ามาเราก็จะนำเสนอให้ท่านทุกๆ1 ชั่วโมง แล้วเจอกัน
ข้าวสารสองนาข้าวเปลือก ของใบลานเก็บเบี้ยถุนล้านข้าวใส่จานพาเราข้างหลังข้าวสารสองนาข้าวใบลานเก็บเบี้ยถุนล้านข้าวใส่จานพาเราข้างหลังไว้
Oh my god.
ตีม้าเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นอายเขือออกแอ่นอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งที่ไหนผัดเอากระจกที่
อ้าวเลิกเล่นกันแล้วเหรอ
The lights are on the floor. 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 The lights are on the floor.
ที่นี่ที่ไหนกัน นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ลาก่อนซาวู